เปิดทีแรกเลยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆเปิดทีแรกเรื่องนี้ผมเคยเปิดไปแล้วแต่ผมจะเปิดทีแรกอีกรอบหนึ่ง นะครับนะ ผมเปิดเลยแล้วกัน นะไอ้ช่างวอนะครับในนิทานเรื่องนี้นะครับทะเลาะกับพี่สาวคนโตคนนี้ นะครับนะที่นางออกพูดถึงเรื่อง พี่สาวมีสมุดเขียวป่ะคนนี้แหละนะคนนี้แหละ นะ ช่างวอมีปัญหากับพี่สาวนี้อิจฉาพี่สาวคนนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ย้ำครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟังกดไลค์ครับกดไลค์เพราะผมเปิดที่แรกนะ คือฟังนะครับทุกท่าน ฟังนะครับทุกท่าน วันนี้การที่ไอ้ช่างศอกเนี่ย หรือไอ้ช่างวอเนี่ย นะครับ ออกมาพูดเนี่ยนะครับ FC มันคือแสดงความโง่ชัดๆเลยนะครับนะ มึงออกมารับรองว่านาแป้งนะครับ เขาไปหาพี่สาวมึงจริง โอ้โห แล้วเยี่ยมกันนะ <coughs> มึงเนี่ยสตอเบอแหล ที่มึงบอกว่ามึงรู้เรื่องนี้มานานแล้ว ที่ว่ามีใครคนหนึ่ง เขาไปหาพี่สาวมึงอะ มึงกับสตอเบอแหล นะครับกูจะบอกให้ว่ามึงเนี่ยสตอเบอแหล นะ ถ้าบอกว่ามึงรู้นานแล้วเนี่ยทำไมมึงไม่บอก อีบุหลัน ฮะ กูถามหน่อยถ้ามึงบอกว่ามึงรู้นานแล้วทำไมไม่บอกบุหลัน นะครับว่าแป้งเขาไปหาพี่สาวมึง จริงป่ะ อุ้ยปัญญาอ่อนที่ผ่านนะครับพี่ครับ จน ตอนนี้คือนะ ปล่อยให้อีแม่นอกไส้เนี่ยหน้าแตกอยู่คนเดียวเลยตอนนี้ การที่ทั้งศอกออก ช่างวอในทางนี้ออกมาพูดเนี่ยทั้งศอกทั้งวอทั้งคืบเนี่ยแหละนิทานตัวละคร ออกมาพูดเนี่ยนี่เป็นการหักหน้าแม่นอกไส้นะครับ รู้ยัง นะ กูถามกลับมึงหน่อย เอกสารที่มึงเอาของเมียออกมาโชว์แปลงไหน นี่ ของเมียมึงอะ แปลงไหนครับ ฮะ เอกสารที่เอามาโชว์เนี่ยแปลงไหนฮะ กูถามกลับหน่อย ตอบกูให้ได้หน่อย กูเล่นมึงทั้งวันแล้ววันเนี้ย มึงออกมาตอบกูหน่อยเอกสารนี่ของชื่อเมียมึงจะแปลงไหน นะครับ ตอบสิ แปลงไหนครับ แล้ว มึงทะเลาะกับพี่สาวมึงจริงไหม ตอบกูหน่อย มึงอิจฉาพี่สาวมึงจริงไหม ตอบหน่อย ช่างวอ ทะเลาะกับพี่สาวต้องนานแล้วนะครับ ถ้าเราจับจุดได้นะครับ รู้ทั้งรู้ว่าที่แปลงนี้เป็นที่ของพี่สาวมึง มึงยังมีหน้าไปให้อีแม่นอกไส้ไปร้องเรียนเพื่อที่จะเอาผิดแป้ง โดยที่มึงไม่คำนึงถึงพี่สาวมึงเลย เฮ้ยที่แปลงนี้เป็นที่ของพี่สาวมึงนะเนี่ย ที่มึงพูดเนี่ยที่ออกเอกสารเนี่ยมึงรู้ยัง นี่กูก็จับจุดได้แล้วว่ามึงมีปัญหากับพี่สาวมึงไง ถูกต้องไหมไม่งั้นมึงส่งข้อมูลให้อีแม่นอกไส้มาเล่นแป้งเหรอ ทั้งภาพต่อไม้ภาพ มึงรู้หรือเปล่ามึงบอกว่ามึงปกป้องพี่สาวมึงปกป้องครอบครัวมึง แต่ทำไมมึงส่งข้อมูลให้คนอื่นร้องเรียนที่พี่สาวมึงล่ะไอ้ซอกมึงตอบกูสิ ฮะ ตอบกูดิไอ้สัตว์ ไอ้เวร ทีบยอดหน้าเขาให้ มึงละอิจฉาพี่สาวมึงมึงไม่ถูกกับพี่สาวมึง อิจฉาพี่สาวมึงที่พี่สาวมึงได้ดี นะ ไม่งั้นดีๆมันจะไปร้องเรียนที่พี่สาวมันเหรอ จริงป่ะ มึงก็ต้องเงียบนิ่ง อีดำโดนคนเดียวแปลงสองปล่อยให้มันโดนไป จริงไหม แต่นี่มึงเลือกข้างอีดำมึงเลือกอีดำไม่เลือกพี่สาวมึงมึงไปร้องเรียนที่พี่สาวมึงมึงรู้ยกการร้องเรียนที่พี่สาวมึงซวย แล้วที่แปลงนี้ไม่เข้าร่วมโครงการ มึงถึงกล้าออกมาท้าให้พี่สาวมึงเอาสมุดเล่มเขียวมามึงถึงเชื่อว่าพี่สาวมึงไม่มีเล่มเขียวไงนี่มึงกำลังโจมตีพี่สาวมึงไง ไอ้แป้งมันไม่ซวยหรอกแต่พี่สาวมึงจะซวยเอา เพราะที่แปลงนี้ขาดสิทธิ์ทำกิน ยายพี่สาวมึงถึงขายให้กับคนอื่นได้ที่ของมึงด้วย กูพูดถึงพี่สาวนะกูเปรียบถึงมึงด้วย อ้าว มึงรู้ว่าที่นี้ขาดสิทธิ์ทำกินแล้วมึงขายให้อีดำทำไม มึงขายให้อีดำทำไมตอบ มึงพูดเองในคลิปนะเดี๋ยวกูเนี่ยนะเดี๋ยวเจอกันเจอกันเจอกัน เดี๋ยวจัดให้ ดินสองคลิปจัดให้ ออกมาให้สุดสิ มึงไม่ถูกกับพี่สาวมึง จริงหรือไม่ คนเหี้ยอะไรน้องภาษาส้นตีนอะไรไปร้องเรียนที่พี่สาวตัวเอง ตัวเองโดนพานไปหาพี่สาวตัวเองนี่เหรอ สังคมก็มองว่ามึงทะเลาะพี่สาวมึง มึงไม่รักครอบครัวมึงหรอกแล้ววันนี้มึงยังมีหน้าเอาบอกออกมาว่า วันนี้ผมขอออกมาปกป้องครอบครัวผมนะครับไอ้ส้นตีนปกป้องพ่อส่งข้อมูลให้คนอื่นร้องเรียนพี่ตัวเอง ปกป้องมันพ่อมึงเหรอให้ไอ้วอ ตอบสิ มึงพูดย้อนแย้งหมดเลย ปกป้องครอบครัวมึงแต่ส่งข้อมูลให้กับอีบูหลันนะครับมาเล่นพี่สาวมึงเนี่ย มึงรู้ว่าที่แปลงนี้ไม่มีเล่มเขียวไง มึงรู้ทั้งรู้แล้วมึงขายให้ดำทำไม แล้วมึงโดนกับอีดำนะทำไมมึงต้องพามาหาพี่สาวมึงล่ะ ฮะ รู้ทั้งรู้ว่าไอ้แป้งเนี่ย มึงเข้ามาตัดหญ้าตรงเนี้ยมันเป็นที่ของพี่สาวมึง มึงรู้ทั้งรู้มันจะมีการซื้อขายไม่ซื้อขายกูไม่รู้แต่ที่แปลงเนี้ย เป็นของพี่สาวมึงทำไมมึงไม่คำนึงมึงบอกว่ามึงปกป้องครอบครัวแต่มึงมาร้องเรียนพี่สาวมึงไอ้ส้นตีนมันย้อนแย้ง นะ ย้อนแย้งไหมครับ ฝากไว้ให้คิด นะครับ กูถึงบอกว่ามึงเนี่ย อิจฉาพี่สาวมึงไง ที่พี่สาวมึงได้ดี กูพูดถูกไหม ไม่ถูกเอาปากกามาวง เดี๋ยวมึงเจอกูเร็วๆนี้เต็มระบบผมประกาศตรงนี้เลยว่าเดี๋ยวเจอผมเร็วๆนี้เต็มระบบ ผมขออุบไว้ก่อนผมขออุบไว้ก่อน เดี๋ยวเจอกับผมเต็มระบบ นะครับวันนี้ การที่มึงออกมาพูดเรื่องนี้นะครับมึงโชว์โง่ กูตอบก่อน มึงโกหกหลายๆเรื่อง นิสัยสันดานมึงพอๆกับอีดำเลย พอๆกันเลยถึงอยู่ด้วยกันได้ครับคนสตอเบอแหลด้วยกัน นะ อยู่ด้วยกันได้นะครับผมถึงบอกไงครับว่า คนสตอเบอแหลด้วยกันน่ะมันจะอยู่ด้วยกันได้ ไม่มีอะไรหรอกครับซี นะครับ มันทะเลาะพี่สาวมัน มันร้องเรียนพี่สาวมัน รู้ยัง มันจะให้พี่สาวมันเนี่ย ติดคุกกับแม่มันติดคุกรู้กันหรือยัง